อัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญสำหรับการวิเคราะห์สินเชื่อ อัตราส่วนทางการเงินสำหรับการวิเคราะห์สินเชื่อ จะประกอบไปด้วย 3 รูปแบบ รูปแบบแรกเรียกว่า interest coverage ratio หรือตัวย่อเรียกว่า icr ในอัตราส่วนนี้จะเป็นอัตราส่วนที่จะบอกว่ากิจการเนี่ยมีความสามารถที่จะจ่ายอัตราดอกเบี้ยได้ดีแค่ไหน ในต่อมาเรียกว่า Debt Service Coverage Ratio DSCR หรือเป็นอัตราส่วนที่เป็นตัวบ่งชี้ว่ากิจการมีความสามารถในการที่จะจ่ายหนี้สิน แล้วก็ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในรอบปีนั้น ได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับ ต่อมาเราก็มาดูอัตราส่วนที่ 3 จะเป็นเรื่องของอัตราส่วน debt to equity ratio หรือ D debt หารด้วย E ratio นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอัตราส่วนที่จะทำให้เราทราบว่าเรามีหนี้สินเมื่อเทียบกับทุนแล้วเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ครับ ในอัตราส่วนที่เรียกว่า interest coverage ratio หรือ icr ก็คืออัตราส่วนความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ย ใช้วัดความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ย อัตราส่วนเนี่ยถ้ามีค่ามาก ยิ่งแสดงให้เห็นว่ามีความสามารถในการชำระดอกเบี้ยได้เป็นอย่างดี คราวนี้เรามาดูสูตรกันนะครับ สูตรก็คือ icr หรือ interest coverage ratio เนี่ยมีค่าเท่ากับ EBIT หรือ earning before interest expense and tax ค่านี้ก็คือกำไรของกิจการก่อนหักดอกเบี้ยและภาษี หารด้วยดอกเบี้ยที่เราจำเป็นที่จะต้องจ่ายนะครับ หรือว่า interest expense เมื่อเราดูอัตราส่วนตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าถ้ามีค่ายิ่งมาก ก็แสดงว่ากิจการมีความสามารถในการที่จะจ่ายอัตราดอกเบี้ยได้เป็นอย่างดี ในทางกลับกัน ถ้ามีค่าน้อย หรือมีค่าน้อยกว่า 1 ก็แสดงว่ากิจการมีความสามารถในการที่จะจ่ายดอกเบี้ยที่ครบกำหนดได้ไม่ดีนะครับ เรามาดูอัตราส่วนตัวต่อไป เรียกว่า Debt Service Coverage Ratio หรือตัวย่อเรียกว่า dscr ครับ ใช้วัดความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยและหนี้สินที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปี อัตราส่วน dscr ยิ่งมาก ยิ่งแสดงให้เห็นว่ากิจการมีความสามารถในการชำระหนี้ทั้งดอกเบี้ยจ่าย และเงินต้นที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปี ได้เป็นอย่างดีนะครับ เรามาดูสูตรกัน dscr เนี่ยมีค่าเท่ากับ EBIT หรือ Earning Before Interest Expense and Tax หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ยและภาษี หารด้วยดอกเบี้ยจ่าย Interest Expense บวกด้วยหนี้สินที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปี หรือที่เรียกว่า CPLTD Current Portion to Long Term Debt ถ้าค่าที่ได้รับออกมามีค่ามาก ก็แสดงว่ากิจการมีความสามารถในการที่จะชำระทั้งดอกเบี้ยและเงินต้นหรือหนี้ที่จะถึงกำหนดภายใน 1 ปีได้เป็นอย่างดีครับ แต่ถ้าเกิดมีค่าน้อยกว่า 1 แล้วเนี่ยก็แสดงว่า มีความสามารถในการชำระได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ คราวนี้เราถ้าเกิดเรามาเปรียบเทียบนะครับ กับอัตราส่วนตัวที่แล้วนะครับ อัตราส่วนตัวที่แล้วเนี่ยเรียกว่า icr ตัวหารเนี่ยจะเห็นว่าเป็น interest expense หรือดอกเบี้ยจ่าย นะครับ แต่ถ้าเป็นอัตราส่วนตัว dscr เนี่ย จะเห็นว่ามีทั้งดอกเบี้ยจ่าย แล้วก็มีหนี้สินที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า โดยปกติแล้ว ถ้าบริษัทมีหนี้สินที่จะถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปีนี้ที่จะเกิดขึ้นนี้ จะเห็นว่าค่าอัตราส่วนของ dscr เนี่ย จะน้อยกว่า ตัว icr เพราะอะไร เพราะเรามีตัวหารที่มากขึ้นครับ ก็คือมีหนี้สินที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปีครับ ต่อมาเรามาดูอัตราส่วนตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปเรียกว่า debt to equity ratio นะครับ หรือ ดูง่ายๆ เรียกง่ายๆว่า D หารด้วย E ratio นะครับ ใช้วัดระดับหนี้สินเปรียบเทียบกับส่วนทุน ยิ่งค่า DE ratio สูง กิจการยิ่งมีหนี้สิน เมื่อเปรียบเทียบกับส่วนทุนมาก และก็มีความเสี่ยงมากขึ้นด้วย มุมมองธนาคาร ถ้ากิจการมี DE ratio สูง ธนาคารก็จะมีความกังวลในการปล่อยหนี้ หรือปล่อยกู้นั่นเอง เนื่องจากกิจการเนี่ยมีหนี้สินอยู่มากอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าปล่อยกู้เพิ่มให้กิจการอาจไม่มีความสามารถในการจ่ายหนี้ได้ ในบางครั้งเนี่ยธนาคารจะมีการกำหนดอัตราส่วน DE ratio ในการปล่อยเงื่อนไขเป็นเงื่อนไขในการปล่อยสินเชื่อนะครับ เช่น บริษัทหรือกิจการเนี่ยห้ามมี DE ratio เกิน 2 ต่อ 1 นะครับ เพื่อคุมไม่ให้กิจการไปกู้เงินเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ ตรงนี้หมายความว่ายังไงครับ ก็สมมุติว่ากิจการต้องการเงินกู้จากธนาคาร A ธนาคาร A ก็ปล่อยกู้ให้กับกิจการ แต่เดิม ค่าอาจจะเป็น 1.5 ต่อ 1 แต่หลังจากที่ธนาคารปล่อยกู้แล้ว กิจการนี้มีค่า debt to equity ratio เนี่ย เป็น 2 ต่อ 1 แล้ว แล้วก็มีเงื่อนไขของธนาคารว่าห้ามที่จะไปกู้เพิ่มนะครับ ต้องพยายามรักษาอัตราส่วนระหว่าง หนี้สินต่อทุนให้เป็นแค่ 2 ต่อ 1 เท่านั้น ตรงนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของธนาคารในการที่จะควบคุม กิจการ เพื่อให้กิจการมีเงินที่จะมาใช้หนี้ ส่วนอัตราส่วนตรงนี้ก็ดูง่ายๆคือ D หารด้วย E ratio นะครับ เรามองหนี้สินรวมหารด้วยส่วนของทุนรวมครับ หนี้สินรวมก็คือ total debt นะครับ หารด้วย total equity ครับ คราวนี้เรามาดูเป็นกรณีศึกษาการคำนวณอัตราส่วนทางการเงินกันเลยนะครับ เพราะว่า วิธีการที่เราจะเข้าใจได้ดีเนี่ย ก็คงจะต้องมีกรณีศึกษาหรือนำตัวอย่างงบการเงินมา แล้วมาหาอัตราส่วนทางการเงินเลย นะครับ อันแรกเนี่ยเราก็จะต้องดูผมยกตัวอย่างนะครับ ก็คือนำ กรณีศึกษา ของธุรกิจนะครับ ลักษณะธุรกิจก็คือเป็นบริษัท President Bakery จำกัดมหาชน หรือ Farmhouse นั่นเองนะครับ ผลิตและจำหน่ายขนมปังและเบเกอรี่ตรา Farmhouse งบการเงินที่นำมาใช้เนี่ยจะนำมาจาก ตลาดหลักทรัพย์นะครับ หรือว่า www.set.or.th ชื่อย่อก็คือ PB นะครับ หน่วยเงิน ตราในงบการเงินที่นำแสดงเนี่ยจะเป็นหน่วยล้านบาทนะครับ ผมคงจะไม่พูดว่ากี่ล้านกี่ล้านก็คือจะตัดว่า1เป็นล้านบาทไปเลยนะครับ ส่วนปีที่ใช้ในการวิเคราะห์ งบแสดงฐานะทางการเงินและงบกำไรขาดทุนปี 2558 ครับ อัตราส่วนแรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือ interest coverage ratio หรือเรียกย่อๆว่า icr ครับ สูตรก็คือ EBIT หารด้วย interest expense นะครับ EBIT คืออะไรนะครับ earning before interest and tax ก็คือกำไรที่ก่อนที่จะ หักหรือก่อนที่จะจ่าย ดอกเบี้ยแล้วก็ภาษีนะครับ หารด้วย ดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายครับ เรามาดูกันว่าเราจะดู เอาค่านี้จากงบการเงินได้ยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นงบกำไรขาดทุนนะครับ งบกำไรขาดทุนเนี่ยเราจะเอามาจากค่าที่เรียกว่า profit loss before finance cost and income tax expense นะครับ ก็คือค่านี้ก็คือเป็นค่า EBIT นั่นเอง เป็นกำไรที่ก่อนหักดอกเบี้ยจ่ายและภาษีนะครับ ซึ่งตัวเลขตรงนี้อยู่ที่ 1,452.76 อีกอันนึงเรียกว่า interest expense นะครับ ในงบกำไรขาดทุนเขียนว่า finance cost finance cost ตรงนี้อยู่ที่ 12.69 ครับ เรานำค่า 2 ตัวเลขนี้มานะครับ นี่หน่วยเป็นล้านบาทนะครับ แล้วเราก็มีวิธีการคำนวณอย่างดังนี้นะครับ interest coverage ratio เอา EBIT หา interest expense นะครับ EBIT เนี่ยเราได้ 1452.76 ส่วน interest expense เราได้ 12.69 นะครับ ค่าที่ออกมาหรือ icr เนี่ยได้ 114.48 เท่านะครับ คราวนี้เราก็สงสัยว่า 114.48 เท่าเนี่ย มันมากหรือน้อย จริงๆผมมองได้ง่ายๆเลยว่ายิ่งค่ามากยิ่งดีนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีค่าเท่ากับ1ก็แสดงว่า เราก็มี เขาเรียกว่ามีกำลังหรือบริษัทมีกำลังที่จะจ่าย ค่าดอกเบี้ยแล้วนะครับ ถ้ามีค่าเนี่ยมากกว่ายิ่งมากกว่า1มากเท่าไหร่เนี่ยก็แสดงว่า บริษัทหรือกิจการ มีความสามารถในการที่จะจ่าย อัตราดอกเบี้ยหรือ จะจ่ายดอกเบี้ยได้มากขึ้นไปเท่านั้นนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างการคำนวณตัวต่อไป เรียกว่า Debt Service Coverage Ratio หรือ dscr นะครับ อัตราส่วนก็คือเป็น EBIT หารด้วย Interest Expense บวกด้วย CPTLD เมื่อกี้ถ้าเกิดเราจำได้ว่าอัตราส่วนที่แล้วมันคือ EBIT หารด้วย Interest Expense แต่อันเนี้ยมีหารเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือบวกด้วย CPTLC คืออะไร Current Portion to Long Term Debt พูดง่ายๆคือไอ้ก้อนเนี้ย CPTLD เนี่ยมันคือ หนี้สินที่มีกำหนดชำระภายใน 1 ปีนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาจากอัตราส่วนเดิมนะครับ เรามาดูกันเลยว่าเราดูที่ไหนครับ งบการเงินหรืองบ กำไรขาดทุนนะครับ งบรายรับรายจ่ายเนี่ย เราก็จะได้ค่า 2 ตัวครับ อันแรกเขาเรียกว่า EBIT นะครับที่บอกไปแล้ว อันที่ 2 จะเป็น interest expense นะครับ ก็คือ ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายนะครับ ส่วน อีกอัตราส่วนหนึ่งครับ ต้องไปดูในที่ งบแสดงฐานะ ทางการเงินนะครับ หรืองบ ดุลนั่นเองนะครับ ซึ่งค่าตรงนี้จะเรียกว่า current portion of long term liability ครับ แต่ตัวย่อของเราจะใช้เป็น ตัวย่อที่ของเราใช้จะเป็น CPTLD นะครับ current portion to long term debt มันคือตัวนี้นะครับ ก็คือ current portion of long term liability ตรงนี้จะเป็นหนี้สินที่จะต้องหนี้สินในระยะยาวนะ ที่จะต้องจ่ายภายในรอบ 1 ปี ตัวนี้เท่ากับ 73.46 คราวนี้เราได้ค่า 3 ค่ามาแล้ว เรามาแทนค่าสูตรกันครับ การแทนค่าสูตรก็คือ dscr เท่ากับ EBIT หารด้วย interest expense และบวกด้วย CPTLD นะครับ เรามาดูเลยค่าล่างก็คือค่าบนเนี่ย EBIT 1452.76 นะครับ หารด้วย 12.69 แล้วบวกด้วย 73.48 หลังจากที่คำนวณมาแล้วได้ 16.85 ครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเราเทียบกับอัตราส่วนตัวแรกนี่อันนี้ตัวอัตราส่วนตัวที่2นะครับ จะเห็นว่ามันมีค่าต่างกัน ตัวแรกนี่ประมาณ 114 เท่าเลย แต่ตัวที่ 2 นี่เหลือ 16.85 แต่ 16.85 ก็ถือว่ายังเป็นตัวเลขที่ดีอยู่ครับ เพราะมีค่าที่สูงนะครับ สูงเกินกว่า 10 เท่าทีเดียว นะครับ เรามาดูอัตราส่วนตัวต่อไปกันครับ ตัวต่อไปเรียกว่า debt to equity ratio หรือ DE ratio นะครับ ก็คือเอา total debt หารด้วย equity ค่าเนี่ยเราจะไปดูที่ งบทุนนะครับ หรือว่าเรียกว่างบดุลนะครับ เป็นงบหนี้สินแล้วก็ทุนของกิจการนั่นเองนะครับ ก็คือเราก็ไปดึงค่าตัวหนึ่งเรียกว่า total liability นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ดึงค่ามาจาก total equity นะครับ ค่าที่นำมาเนี่ยมันจะเป็นค่า 2 ตัวก็คือพูดง่ายๆก็คือหนี้สินต่อทุนนะครับ โดยตรงนี้เอามาจาก งบดุลนั่นเอง ซึ่งงบดุลก็จะแสดงว่ากิจการมีหนี้สินแล้วก็มีทุนเท่าไหร่ วิธีการคำนวณก็คือ DE เท่ากับ total debt หาร total equity เมื่อกี้เราดึงค่ามานะ 1,398.86 เป็น debt นะครับ แล้วก็ในส่วนของทุนก็คือ 5,325.70 นะครับ เอามาหารปุ๊บ ได้ 0.53 ครับ 0.53 เท่าเนี่ย มันคือค่าน้อย อัตราส่วนนี้คือคุณเอาหนี้ไปหารด้วยทุน หนี้มากค่าออกมามาก หนี้น้อยค่าน้อยครับ กิจการนี้ถือว่าเป็นกิจการที่ดีนะครับ มีหนี้น้อย หนี้ยังไม่ถึง 1 เลยครับ ก็คือประมาณ 0.53 เท่าเท่านั้นเอง คราวนี้เรามาวิเคราะห์กันในแต่ละส่วนนะครับ ICR อัตราส่วน หรือความสามารถของกิจการในการที่จะจ่าย ค่า ดอกเบี้ยนะครับ ก็คือก็มีความสามารถถึง 114.48 เลยถือว่าสูงมากทีเดียว คราวนี้เรามาดู dscr กันนะครับ ก็คือความสามารถในการที่กิจการจะจ่ายค่า ดอกเบี้ย แล้วก็หนี้สินที่ครบกำหนดในรอบ 1 ปีนะครับ มีค่า 16.85 เท่าทีเดียว ก็ถือว่ายังมีกำลังหรือมีความสามารถในการจ่ายได้อย่างสบายทีเดียวครับ และคราวนี้เรามาดู DE ratio ก็คือหนี้สินส่วนที่ส่วนกับทุนนะครับ ก็จะเห็นว่ากิจการก็ยังมีทุนยังมีหนี้สินมีอัตราส่วนเนี่ยหนี้สินต่อทุนไม่มากหรือ 0.53 เท่านะครับ ก็ถ้ามองในเชิงของธนาคารเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะ ปล่อยกู้ให้กับกิจการนี้ได้นะครับ โดยปกติธนาคารก็จะต้องดูที่2 ส่วน 1 ก็คือ 2 นะครับ 2 เท่า อาจจะใช้วิธีการนี้ แต่ตรงนี้กิจการนี้ยังปล่อยกู้ได้อีกเยอะทีเดียวครับ จากตัวอย่างที่แล้วครับ เราคำนวณค่าโดยคำนวณยกตัวอย่างกิจการ 1 บริษัทมา เพื่อให้เราเข้าใจวิธีการคำนวณค่าอัตราส่วนทั้ง 3 รูปแบบครับ แล้วก็ทราบวิธีการนำตัวเลขมาจากงบการเงินต่างๆ ที่นำมาจากตลาดหลักทรัพย์หรือเซ็ตนะครับ แต่เมื่อกี้ที่เรานำค่ามาเนี่ย เราก็สามารถที่จะคำนวณค่าอัตราส่วนได้ทั้ง 3 แบบ แล้วก็รู้ว่านำค่าจากที่ไหน ซึ่งบางครั้งเนี่ย ในงบการเงินเนี่ยครับ ก็ จะใช้คำหรือ keyword เนี่ยไม่ตรงกันนะครับ แต่คราวนี้เราทราบกันแล้วว่าเราจะนำค่ามาจาก ตัวไหนบ้าง งบไหนบ้าง เพื่อนำมาคำนวณค่าอัตราส่วนได้ เราก็ทราบอัตราส่วนทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับ แต่ถ้ายังไงให้ดีแล้วเนี่ย วิธีการที่เราจะเข้าใจได้อย่างเห็นภาพมากขึ้นเนี่ย ก็ต้องมีการที่จะ มาเปรียบเทียบกันในอุตสาหกรรมนะครับ ที่จะทำให้เราเห็นภาพหรือเปรียบเทียบในแต่ละบริษัทได้เป็นอย่างดี คราวนี้เราเลยนำกรณีศึกษาเพื่อเปรียบเทียบนะครับ เป็นบริษัทการสื่อสารยักษ์ใหญ่ 3 เจ้าเลย AIS DTAC แล้วก็ True ครับ เป็น 3 เจ้ายักษ์ใหญ่ คนทั่วไปก็คงได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับ ค่ายมือถือเนี่ย ก็คือเรานำค่าเป็นงบการเงินปี 2558 นะครับ หน่วยเป็นล้านบาทครับ คราวนี้เราจะมาวิเคราะห์หรือเปรียบเทียบกันในแต่ละ ค่ากันก่อนนะครับ ว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้อัตราส่วนทางการเงินเนี่ย เราจะมองเห็นภาพเป็นอย่างไร แล้วถ้าเกิดเราคำนวณค่าอัตราส่วนทางการเงินมาแล้ว แล้วมาเปรียบเทียบในแต่บริษัทแล้ว เราจะเห็นภาพแตกต่างไปอย่างไรนะครับ คราวนี้เรานำค่าที่มาแสดงครับ ค่าแรกเรียกว่าค่า EBIT นะครับ ผมก็พูดย้ำหลายทีแล้วน่าจะเข้าใจตรงนี้ก็คือ earning bit earning before interest and tax ครับ เป็นกำไรนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปหัก ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายแล้วก็ภาษีนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบดูค่าตรงนี้กันนะครับ AIS เนี่ยประมาณ 50,000 ล้านนะครับ DTAC ประมาณ 2,000 ล้าน ส่วน True ประมาณ 8,000 ล้านครับ จะเห็นว่ารายได้ ก่อนหักภาษีแล้วก็ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเนี่ย จะเห็นว่าคนที่ทำรายได้สูงสุดคือ AIS ครับ ประมาณ 51,113 ล้านนะครับ รายที่ 2 จะเป็น True คือ 8,000 ล้าน 8,180 ล้าน ส่วน DTAC อยู่ที่ 1,989 ล้านนะครับ อันนี้มองง่ายๆคือใครทำกำไรได้มากสุด AIS นะครับ แล้วก็มา True แล้วก็มา DTAC นะครับ ต่อมาเรามาดู interest expense นะครับ หรือดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายนะครับ พูดง่ายๆไอ้ตัวนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร ไปกู้มาก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเขานะครับ กู้ 100 บอกจ่าย 5% มันก็คือตัวเลขตรงนี้แหละครับ แต่ผมพูดถึงในกรณีนี่คือยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ว่าเขาไปกู้เท่าไหร่ด้วยอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ผมไม่ทราบ แต่ว่านี่คือ ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายนั่นเองในรอบปีนะครับ ก็คือ AIS ต้องจ่ายประมาณ 1,959 DTAC 404 นะครับ ส่วน True 3,528 จะเห็นว่าคนที่จ่ายดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายมากสุดคือ True ต้อง 3,500 ล้านทีเดียวนะครับรองลงมาก็คือ AIS 2,000 ล้าน แล้วก็ DTAC ประมาณ 400 ล้านนะครับ คราวนี้เรามาดูอีกค่าหนึ่งนะครับ ค่านี้เรียกว่า CPTLD ตัวย่ออะไรกันยาวถึง 5 ตัวทีเดียว มันคือ current portion to long term debt ก็คือหนี้สินที่ครบรอบกำหนดจ่ายภายใน 1 ปี พูดง่ายๆตรงนั้นนะครับ เราจะเห็นว่าหนี้สินใครต้องจ่ายเยอะนะครับ True 12,000 ล้านทีเดียวนะครับ เยอะ DTAC 5,000 แล้วก็ AIS 4,355 ล้าน เราก็จะเห็นว่าคนต้องจ่ายเยอะอีกก็คือ True อีกเหมือนกันนะครับ รองมาก็คือ DTAC แล้วก็ AIS นะครับ คราวนี้เรานำค่า 2 ตัวนี้มารวมกัน interest expense CPTLD เพื่อที่จะคำนวณค่านะครับ เราเอา 2 ตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆคือเงินที่ต้องจ่ายนะครับ AIS อยู่ที่ 6,315 ล้านนะครับ DTAC 5,404 ล้าน ส่วน True กระโดดไปเกือบ 3 เท่านะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านนะ 16,000 ล้านทีเดียวนะครับ ถ้าตอนนี้เรามองแค่ตรงนี้เราจะเห็นว่า True เนี่ยทำไมหนี้มันเยอะเหลือเกิน มีทั้งดอกเบี้ยจ่าย มีทั้งหนี้ที่ต้องจ่ายภายในรอบปีถึงหมื่นล้านนะครับ รวมเป็นถึง 16,000 ล้านทีเดียว ในขณะที่เจ้าอื่นเขาก็แค่ 5,000 6,000 ล้านบาทนะครับ แต่คราวนี้อันนี้เราจะสามารถเราใช้ค่า4ตัวนี้นะครับในการที่จะคำนวณได้ 2 อัตราส่วนแล้ว ต่อมาเราเอาค่าอีก2ตัวนี้มาคำนวณ1อัตราส่วนหรือ DE ratio เมื่อเราดูหนี้สินรวมแล้วเนี่ย AIS มีหนี้สิน 133,000 ล้าน DTAC ประมาณ 87,000 ล้าน แล้วก็ True 27,000 ล้านครับ ก็เห็นหนี้สินเนี่ย True ก็ยังเยอะที่สุดอีกอยู่ดี ถึง 200,000 ล้านเลย นี่ประมาณ130,000 ล้าน นี่ประมาณ 90,000 ล้านนะ คราวนี้เรามาดูส่วนผู้ถือหุ้นหรือทุนนั่นเอง จะเห็นว่า AIS มี 48,000 ล้านนะ DTAC 27,000 ส่วน True มีถึง 75,000 ล้าน อ้าว คราวนี้กลายเป็นผู้ถือหุ้นหรือส่วนทุนของ True มีเยอะที่สุด รองลงมาเป็น AIS แล้วก็ DTAC ครับ คราวนี้เรามองกันง่ายๆเลยว่า เราเปรียบเทียบตัวเลขกันเนี่ย เราก็คงมึนตึ๊บในระดับหนึ่ง มันเป็นตัวเลขที่มีเยอะแยะนะครับ เป็นระดับหมื่นล้าน แสนล้านทีเดียว ทำให้เรามอง ถ้าเราวิเคราะห์จากตอนนี้เราก็จะเห็นว่าความรู้สึกเลยนะ ถ้ามองจากภาพตรงนี้นะครับ คนทั่วไปคงมองว่า True ทำไมหนี้มันเยอะอย่างเงี้ย 200,000 ล้าน มีเงินที่ต้องจ่าย 200,000 ล้านเนี่ยเยอะนะครับ ดอกเบี้ยต้องจ่ายก็เยอะอีกเหมือนกัน รวมกันต้อง 16,000 ล้านเนี่ย ดอกเบี้ยกับเงินหนี้สินที่ต้องจ่ายภายในรอบปีเนี่ย 16,000 ล้านครับ รวมๆตั้ง 200,000 ล้านเนี่ย แต่ถ้ามองดูดีๆ ผู้ถือหุ้นส่วนของทุนมันก็เยอะที่สุดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัท True ดีไหมเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าอื่น เราตอบไม่ได้นะมองดูมองยากประมาณการได้แค่คร่าวๆ การจะใช้อัตราส่วนมันทำให้เรามองภาพได้ชัดขึ้นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบตัวเลขได้มากขึ้น หลังจากเรานำไปคำนวณด้วยสูตร3อัตราส่วนแล้วเนี่ย เราก็จะได้อัตราส่วนตามนี้เลยนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ icr นะครับ icr คืออะไรครับ นะครับ icr ก็คือความสามารถของกิจการในการที่จะ จ่ายส่วนของดอกเบี้ยนะครับ ต่อมา dscr คืออะไรครับ ก็คืออัตราส่วนที่บอกว่าแสดงว่าบริษัทหรือกิจการเนี่ยมีความสามารถที่จะจ่ายทั้งดอกเบี้ยแล้วก็ หนี้สินที่ครบกำหนดภายใน 1 ปีได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นอัตราส่วนที่บอกว่ากิจการมีหนี้สินเมื่อเทียบกับทุนแล้วเป็นเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เรามารวบรัดตัวเลขหลังจากมันเป็นแสนล้านหมื่นล้านงงๆดูแล้ว ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีนะครับ เมื่อเราทำให้มันเป็นรูปของอัตราส่วนแล้วมันก็จะมองได้ง่ายขึ้นเหมือนเรากรุ๊ปตัวเลขให้มันน้อยลง มันมองมันก็ง่ายขึ้นนะครับ อันแรกเรามาดูกันเลยกำลังในการที่จะจ่าย ดอกเบี้ย ของหนี้สินนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ AIS เนี่ย 26 เท่าทีเดียวนะครับ DTAC ได้ถึง 5 เท่า True 2 เท่า จริงๆตัวเลขนี้นะครับมองดูง่ายๆก็คือว่ามันนำเอาEBIT หรือ Earning Before Interest and Tax มาหารด้วย ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายนะครับ ก็แสดงว่าธุรกิจเนี่ย AIS มี รายได้หรือกำไรมีกำไรมากๆครับมีกำไรมากเมื่อเทียบกับเจ้าอื่น กำไรมากแล้วก็ หนี้ก็ไม่เยอะ ไอ้ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายไม่เยอะมันทำให้ตัวเลขนี้เยอะนะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบเราจะเห็นว่า AIS เยอะนะครับ ค่าเยอะหมายถึงดีนะครับ มีความสามารถในการที่จะจ่ายดอกเบี้ยที่ครบกำหนดได้นะครับได้ดีถึง 26 เท่าทีเดียว เรามาดูค่าต่อมาเลยเพราะจริงๆ2ตัวนี้ต้องพูดร่วมกันนะครับ โดยปกติจะเห็นว่าค่ามันลดลงเห็นไหมฮะค่ามันลดลงเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าค่านี้มันมีตัวหารเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ที่เรียกว่า หนี้สินที่ครบกำหนดภายใน1ปี สูตรของมันก็คือ EBIT หารด้วย ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายแล้วยังบวกเพิ่มเข้าไปอีกบวกเพิ่มหนี้สิน ที่ครบกำหนดชำระภายใน1ปีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าโดยปกติถ้าเกิดมันบริษัทหรือกิจการมีหนี้สินที่ครบกำหนดจะจ่ายใน1ปีแล้วเนี่ย โดยปกติค่า dscr มันจะน้อยกว่าค่า icr ถ้ากิจการมีหนี้สินที่จะต้องจ่ายที่ครบรอบภายใน1ปีนั้นนะครับก็เห็นว่า ค่ามันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย AIS เหลือ8เท่านะครับ DTAC 0.36 ครับ True 0.5 แสดงว่ากิจการเนี้ย ถ้าเราเปรียบเทียบแล้ว DTAC เนี่ยน้อยสุดเลยครับ แสดงว่า ความสามารถในการชำระ ดอกเบี้ยและหนี้สินภายใน1ปีเนี่ยได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ AIS นี่ยังเป็น8เท่าอยู่นะครับ แล้วเรามาดูอัตราส่วนตัวสุดท้ายเลยเรียกว่า debt หารด้วย equity ratio นะครับหนี้สินต่อทุนก็จะเป็นตัวบอกว่าใครมีหนี้สินเยอะครับ เราเห็นว่า DTAC 3.21 True 2.76 AIS 2.75 แต่เมื่อกี้ที่เรามองเนี่ยเรามามองงบที่เป็นตัวเลขเป็นล้านบาทเนี่ยครับเราดูไปดูมาเราคิดว่าด้วยความรู้สึกก็สามารถมโนหรือ imply ไปก่อนได้ว่าเฮ้ย True มันน่าจะมีค่ามีหนี้เยอะนะแต่เวลาเอามาหารกันด้วยอัตราส่วนแล้วมันทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ย DTAC มีหนี้มากกว่า เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าค่า equity ของ DTAC มันน้อยครับ เอามาหารแล้วมันได้ต้อง 3.21 เนี่ยนะครับ ส่วน AIS 2.75 True กับ AIS ใกล้เคียงกันทีเดียว อันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ได้เห็นว่าเวลาเราใช้อัตราส่วนเนี่ย มันสามารถที่ทำให้เรามองเห็นภาพแล้วเข้าใจได้ง่ายขึ้น เมื่อเทียบกับเรามองตัวเลขแยกเป็นอันๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเราจะเห็นว่ามันมีประโยชน์ตรงไหน ก็ทำให้เราเข้าใจหรือ wrap up ได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเปรียบเทียบกิจการหรืออุตสาหกรรม บริษัทในอุตสาหกรรมเดียวกันได้ดีมากยิ่งขึ้นทีเดียวนะครับ ก็เห็นว่าธุรกิจเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ย กิจการหรือบริษัทมีหนี้สินค่อนข้างเยอะครับ มีหนี้สินกันโดยประมาณถึง 3 เท่าทีเดียวนะครับ 3 เท่าเมื่อเทียบกับทุน วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ในการที่อธิบายเกี่ยวกับอัตราส่วนทางการเงินทั้ง 3 แบบนะครับ สวัสดีครับ